ในมุมมองของพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า โลโกปตฺถมฺภิกา เมตตา แปลว่าโลกนี้จะตั้งอยู่ได้ด้วยเมตตาธรรม ถ้าสังคมโลก อยู่ร่วมกัน ด้วยความเมตตาปราณี โอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรักใคร่ปลองดองสามัคคีซึ่งกันและกัน สังคมก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ก็ต้องยึดหลักของ เมตตาธรรมอันนี้ เพราะว่า ความเมตตานั้นก็คือความปรารถนาดี ความหวังดี ความคิดช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขแล้วก็ การกระทำ ในลักษณะนี้ถ้าหากว่า ผู้ที่ทำนั้นทำไปด้วยความปรารถนาดีจริงๆโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน มีความคิดว่า สัตว์โลกคือเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็เกิดมา ร่วมโลกใบเดียวกันก็เท่ากับว่าเรา เกิดมาร่วมทุกข์ร่วมสุขในโลกใบนี้ การที่เราจะมาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก็จะยิ่งทำให้โลกนั้น เกิดความเล่าร้อน หรือเดือดร้อนมากขึ้น ถ้าสมมติว่า สังคมมีแต่ความเบียดเบียน เข่นฆ่า อิจฉาพยาบาท เต็มไปด้วยความโกรธ ความขัดเคือง ความ ลุกลานซึ่งกันและกันก็จะทำให้ โลกนี้ มีแต่ความเดือดร้อนมากมายเกิดขึ้น อย่างเช่นที่เราจะได้เห็นในทุกๆวันนี้ ก็มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เราสามารถ เห็นได้ว่า โลกเหล่านั้น สังคมที่อยู่ ไม่มีความสุขในทุกวันนี้ก็เพราะ การแข่งแย่ง ชิงดีแล้วก็ความไม่มีเมตตาซึ่งกันและกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านทั้งหลายต้องการที่จะให้ เรามีความสุข ก็ควรที่จะ มีเมตตาต่อผู้อื่น และผลสะท้อนของความเมตตานั้นก็จะ ย้อนกลับมาหาเรา สมมติว่าเราเป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีใจเสียสละ ทำอะไรโดยที่เราต้องการที่จะให้สังคมมีความร่มเย็นเป็นสุข เราก็จะมีความสุขไปด้วย เพราะคนที่คิดเสียสละก็จะ มีความสุขตั้งแต่ เริ่มคิดแล้ว พอเราคิดจะให้ เราก็จะมีความสุขแล้ว เจริญพร